สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีชาวอุบลทุกท่านครับ แล้วส่งตัว
สวัสดีค่ะ สวัสดีครั้งนะคะ มาริสาค่ะ
สวัสดีครับ อ่ะมีใครเห็นผมครั้งแรกบ้างครับยกมือขึ้น ครั้งแรกทุกคนเลยนะโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมแนะนำตัวครับผมวัชระ
โอ้เยอะ
เอางี้ ใช้ไมค์ตัวเดียวมันมีไมค์แค่แค่นี้ใช่ไหมครับ ให้ผมแนะนำตัวก่อนนะครับผมวัชรพงษ์ทัศน์เนินนะครับหรือชื่อเล่นนะโอมนะหรือน้องโอมนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาริสาอารีจิตรานุสรณ์นะคะ หรือหรือทวันพรนะคะ คนเดียวกัน หรือว่าไม่ต้องใช้ไมค์เพราะเสียงดังมาก
เออใช้ไมค์
คุณโอมเขาจะเสียงดัง เราใช้ไมค์อะเสียงไม่ดัง ค่ะ
โอเคมีใครรู้จักโปรเจกต์ pageqq มาก่อนหน้านี้แล้วก่อนมาวันเนี้ย นะ นอกนั้นแล้วนอกนั้นนี่คือเป็นคนใหม่หมดเลยเนาะ นอกนั้นนี่เป็นคนใหม่หมดเลยใช่ไหมฮะใช่ไหมครับ รู้รู้อะไรเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้บ้างครับ ไม่รู้เลยเหรอ อ่าดีวันนี้ดีจะได้รู้กันว่าเป็นโปรเจกต์อะไร
จะโดนหลอกให้มารวย
อะไรนะฮะ
ถ้าไม่รู้อะไรเลยแสดงว่าโดนโดนหลอกให้มารวย
ไม่ต้องกังวลนะฮะที่เราจะไม่มี อาหารเสริมหรือคลอโรฟิลกลับบ้านนะฮะไม่ต้องซีเรียสนะก็มาทำความรู้จักกับโปรเจกต์นี้กันนะครับผมอ่ะโอเค อ่าไหนๆก็เป็นคนใหม่นะยังไม่รู้จักโปรเจกต์ pageqq นะครับ มีใครที่เล่น Facebook บ้างครับยกมือขึ้น อ่าโอเคเอามือลงครับ มีใครเล่น ไลน์บ้างครับยกมือขึ้น อ่าโอเคครับเอาสองสองตัวดังๆนะแล้วถ้าเกิดว่า มีใครเล่น Google Plus บ้างครับยกมือขึ้น Google Plus นะครับเริ่มน้อยลงเรื่อยๆนะฮะมีใครเล่นไฮไฟนะครับยกมือขึ้น ยังมีคนเล่นอยู่อีกนะด้านหลัง ไฮไฟนะครับไฮไฟยังอยู่เนาะยังอยู่ยังอยู่นะยังยังเป็นที่อยู่อาจจะเป็นกลุ่มเฉพาะหน้านะโอเคแล้วเคยคิดไหมฮะว่า เจ้าของเอางี้ Facebook เขาให้เราเล่นฟรีใช่ไหม แต่เจ้าของ Facebook หรือเจ้าของ ไลน์ เนี่ยเขารวยไหมฮะ เคยคิดไหมเขาให้เราเล่นฟรีแล้วเขาเอารายได้มาจากไหน เนาะ หลายหลายคนอาจไม่รู้นะว่าการการการทำเงินบนโลกออนไลน์การทำงานบนบน airtime บนเว็บไซต์เนี่ยไม่ว่าจะทำบล็อกก็แล้วแต่ทำเว็บไซต์อะไรก็แต่จริงๆแล้วมันมีมานานมาก มันมีมาตั้งแต่สมัยผมเด็กๆเลยอะ จริงๆนะฮะทุกวันนี้ก็ยังมีคนทำอยู่นะทำรายได้บนบนออนไลน์หรือว่าเคยเคยเคยเข้าเว็บไซต์แล้วมันมีพวก โฆษณาอะไรแปะอยู่อย่างเงี้ย นะเราก็เข้าไปดูเขาคือเจ้าของเว็บเขาก็ได้เงินแล้วนะนะครับแต่ถามว่ามันไกลตัวจากเราไหม คุณคุณนายที่อันนี้ผมยกตัวอย่างคุณนายเคยทำเว็บไซต์สักเว็บนึงไหมฮะ ยังไม่เคยทำถ้าคุณนายที่จะทำเว็บไซต์สักเว็บหนึ่งเนี่ยแล้วหารายได้จากโฆษณาก็ได้จากรายได้จากออนไลน์คุณนายคิดว่ามันไกลตัวคุณน้าไหม ไม่ไกลตัวเนาะแล้วแล้วถ้าโอเคแล้วถ้าเกิดว่า คุณน้าเนี่ยจะ ทำระบบ เว็บสักเว็บหนึ่งขึ้นมาคุณน้าคิดว่าใช้เงินเยอะไหม คิดว่าเยอะคุณน้าคิดว่าใช้เงินเท่าไหร่ อ่ะเราสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาหนึ่งเว็บนะ ทีนี้โอเคเราเพิ่มเว็บและเราก็สละเวลาของเรานะฮะในการใส่ข้อมูลลงไป สร้างเว็บขึ้นมามีข้อมูลแล้วมีรายได้เลยหรือเปล่าครับ อ่ะเราหาผู้สปอนเซอร์นะครับเรา อันนี้แบบแบบอัตโนมือเลยนะเราวิ่งรถหาสปอนเซอร์เราไป หาสปอนเซอร์ไปหา สปานะครับไปหาบริษัทต่างๆเพื่อมาสปอนเซอร์เรานะครับผม มันมีค่าใช้จ่ายไหมฮะ คิดว่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ครับ ให้คิดว่ามันใช้จ่ายเท่าไหร่ถูกต้องไหมแล้วถ้าเกิดว่าผมถามว่า กว่ามันจะมีรายได้เนี่ยคุณต้องใช้เวลาในการลงทุนลงแรงไปเท่าไหร่ เนี่ยเพจที่มันเกิดขึ้นมานะครับ อ่ะทีนี้ผมย้อนกลับไปว่าทุกคนรู้ว่า Facebook เนี่ยเจ้าของ Facebook เขารวยแล้ว เขารวยจากอะไร เขารวยจากวัตถุดิบที่เราใส่ให้เขาไปนี่แหละ ทุกครั้งที่เราอัพรูปภาพทุกครั้งที่เราเขียนคอนเทนต์ลงไปเนี่ยแล้วอัพโหลดขึ้น Facebook เนี่ยครับเจ้าของ Facebook เขาเอาไปทำเงิน และเขาให้เราหรือไม่ครับ เรามีรายได้ไหมครับจากตรงนี้ แต่เจ้าของ Facebook รวยไหมฮะ อ่ะทีนี้รู้มีคนถามว่าเอาก็ ก็เขาเป็นเจ้าของ Facebook เขาก็ทำแล้วธุรกิจเขาใหญ่โตเขาก็ต้องมีเงินเขาต้องรวยถูกต้องไหม ถ้าผมถามว่าเอาเขารวยจากอะไรเขารวยจากคอนเทนต์ข้อมูลรูปภาพของเราใช่หรือไม่มีใครตอบว่าไม่ใช่ไหมครับยกมือขึ้น ยกมือได้นะฮะ อ่ะหลายคนอาจจะบอกว่าโอเค อ่าเฮ้ยอ่าข้อมูลและอัพขึ้นไปแล้วเนี่ยมันเป็นของเขา มันไม่ใช่ของเรา เขามีสิทธิ์ที่จะไปทำรายได้ตรงนั้นงั้นผมขอยกตัวอย่างเลยนะฮะอ่าก็นั้นคุณพี่กับคุณพี่รู้จักกันหรือเปล่าครับ ไม่วันนี้ไม่รู้จักกันนะฮะวันหน้าอาจจะอยู่ทีมงานเดียวกันก็ได้นะครับโอเคอ่างั้นดีเลยคุณพี่นะครับเขียนข้อมูลบนกำแพงขึ้นอัพรูปบน Facebook นะให้พี่คนนี้เสียหายเสียหายมากเลยแล้วคุณพี่โกรธมากคุณพี่ไปแจ้งความ เขาตำรวจจับเจ้าของ Facebook หรือจับพี่คนนี้ครับ จับพี่คนนี้ถูกต้องไหมฮะ สรุปใครเป็นเจ้าของข้อมูลที่แท้จริง ผู้เขียนเรานั่นเองแต่ใครได้ตังค์ครับ ฮะเพราะฉะนั้นคือรายละเอียดและฟังให้ดีเลยนะฮะรายละเอียดเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้นะฮะว่าเรามีรายได้จากออนไลน์ยังไงนะครับแล้วเราใช้ต้นทุนในการที่จะสร้างระบบตรงนี้เพียงแค่เงิน หนึ่งพัน บาท ฟังให้ดีนะฮะเงิน หนึ่งพัน บาทและรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว นะครับผม คุณมาริสามีอะไร หรือจะให้ผมโซโล่คนเดียวอะไรให้คุณมาริสาพูดก่อนดีกว่านะตบมือให้คุณมาริสาหน่อยฮะ เสริมนิดนึง
เสริมนิดนึงให้ CEO พูดกัน คือคือ ทำไมล่ะ
ฮัลโหล เอามายืนตรงนี้มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้ อ๋อครับครับ
เอาคนละอันใช่ไหมคะ
อ่าโอเคโอเคผมถึงว่ามันเสียอะไร
ก็ เอ่อคือคือ pageqq บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงชื่อ pageqq อยากอยากทราบไหมคะ อยากทราบมากเลย คือ เอ่อ โดเมน pageqq เนี่ยได้จดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ ตอนไอตอนยังเด็กๆอยู่อะค่ะ ตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้ว ก็เพิ่งฉลองวันเกิดไป วันคล้ายวันเกิดก็จดโดเมนมาสักประมาณหกปีแล้ว ทำไมนะ แต่ว่าเอ่อเพิ่งเอามาปักฝุ่นแล้วก็มาทำ คือ pageqq เนี่ยไม่ใช่บริษัท pageqq นะคะ เอ่อบริษัทชื่ออะไรทราบไหมคะ เซิร์ฟโควิดนะคะบริษัทอยู่ที่ไหนทราบไหมคะ
บางละมุง
อ่าอยู่พัทยาอยู่ชลบุรีนะคะ แล้วก็ เราก็จะมีศูนย์บริการสำนักงานอยู่ที่กรุงเทพด้วยนะคะอยู่แถวสะพานควาย นะคะแต่ว่าส่วนใหญ่จะอยู่ที่กรุงเทพมีมีหลายๆท่านก็จะไปที่ที่พัทยาต้องต้องต้องนัดก่อนนะคะส่วนใหญ่จะอยู่ที่ ไปเราไม่เจอเพราะส่วนใหญ่อยู่กรุงเทพ เพราะเอ่อเพราะว่าโดโดเมนเนี่ยจดมานานแล้วแต่ว่าตัว pageqq เนี่ย เพิ่งจะ เพิ่งจะมามาปักหมุดแล้วก็เอามาทำให้กับเพราะตอนนี้มันเป็นยุคยุคโซเชียลมีเดียจริงๆนะคะแม้กระทั่งรัฐบาลก็ยังอยากให้คนไทยทุกคนเนี่ยเอ่อเข้าสู่ยุค สี่จุดศูนย์ นะคะ คำว่า สี่จุดศูนย์ นี่คือคืออะไรทราบไหมคะ มีมีใครไม่ทราบว่า สี่จุดศูนย์ ยกมือเลย ไม่รู้ สี่จุดศูนย์ ก็คือ สี่จุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ หมายความว่าคุณสามารถที่จะ ทำออนไลน์เป็น ออนไลน์เป็นสร้างอีเมลได้ ใช้อีเมลรับส่งได้แล้วก็มีความรู้ที่ว่าไปทำธุรกิจ หรือทำมาหากินบนบนโลกออนไลน์ได้นะคะเหมือนอย่างที่บิลเกตบอกว่า บิลเกตพูดเมื่อสามปีที่เมื่อสามปีที่แล้วว่าในอนาคตอีกห้าปีข้างหน้าถ้าธุรกิจไหนไม่ได้อยู่บนโลกออนไลน์ธุรกิจนั้นล่มสลายแน่นอนเพราะฉะนั้นตอนนี้ผ่านไปแล้วก็เหลือเวลาอีกสองปี เพราะฉะนั้นต้อง เราต้องตระหนักเราต้องไหวตัวให้ทัน ใช่ไหมคะ เทคโนโลยีไปเร็วแล้วก็เร็วเร็วกว่ากฎหมายด้วย เร็วกว่ากฎหมายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงธุรกิจตรงนี้อยากจะบอกว่าหลากหลายใครๆก็ทำได้ เพราะว่ามีเด็กๆก็เข้ามานะคะเด็กแปดขวบก็มีรายได้ละเขาก็โพสต์นะคะแต่พวกนั้นเขาจะทำง่าย เพราะว่าเขาเกิดมา ก็ก็เป็นไอทีแล้ว แต่ว่ารุ่นรุ่นสักอายุสี่สิบขึ้นหรืออะไรค่อนข้างจะ
ยังยังได้อยู่สี่สิบยังได้อยู่
ก็
สถิติจากสถิติอ่ะคือสี่สิบยังได้อยู่
สี่สิบก็ห้าสิบขึ้น
ห้าสิบยังได้อยู่
ยังได้อยู่
ยังไหวอยู่
ยังไหวอยู่ใช่ไหมก็
หกสิบก็ยังได้อยู่
ต้องต้องต้องปรับตัวไงต้องปรับตัวเยอะกว่าเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ทั้ง
กำลังจะบอกว่าไม่เกี่ยวกับอายุนะมันยังได้อยู่ทุกช่วงอายุแหละ
อยู่อยู่ที่
แต่คุณต้องเปิดใจหรือเปล่า
อยู่ที่ใจ ให้เปิดใจเปิดใจเรียนรู้แล้วก็ต้องอดทนนะคะคือบางคนบอกว่าโอ้โหสามชั่วโมงแล้วยังสมัครไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
จะเรียนรู้มันหรือเปล่า สมัครเมลไม่ได้
สมัครเมลไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ถึงขั้นตอน pageqq เลย
ใช่ใช่ยังไม่เข้าเพราะฉะนั้นต้องรู้พื้นพื้นฐานนะคะถ้าเกิดตรงนี้จริงๆอ่ะเราแต่เราก็จะมีคอร์สนะคะบริษัทจะเปิดมีคอร์สให้เรียนรู้จริงๆเลยหนึ่งวันเต็มๆเราออกมาแล้วเป็นเลยตั้งแต่สั่งอีเมลส่งอีเมลแล้วเราจะมี cert ให้ด้วยแต่ว่า เออ
เราจะมีจุดที่กรุงเทพเนาะ
เออเริ่มจุดที่เรียบเดี๋ยวกระจายไปถ้าเราต้องส่งอีเมลถึง CEO ได้
ไม่งั้นไม่ได้ประกาศนียบัตร
ไม่งั้นไม่งั้นไม่ให้ประกาศนียบัตรนะคะบางคนก็มาเรียนซ้ำแล้วก็เดี๋ยวเราจะกระจายไปทั่ว ทั่วทั่วประเทศนะคะค่อยๆกระจายตามนโยบายของของของรัฐบาลคือเราจะไม่เน้นเรื่องการตลาดเน้นสอนให้เป็นงาน ให้ให้เป็นพื้นฐานเนี่ยนะคะแล้วก็แล้วก็คือเราจะให้ใช้ฟรีใช้ pageqq ฟรี นะคะดีไหมคะ
ดีไหมดีเนาะ
ใช้ฟรีแต่ว่าไม่มีไม่มีรายได้นะคะให้ใช้ฟรีเหมือนไลน์เหมือนเฟซ
รายได้ไปทำเอาเอง
ถ้ารายได้อยากจะมีรายได้ก็สมัครเข้ามาเสียซื้อพื้นที่ หนึ่งพัน บาท นะคะแฟร์ไหมคะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เพิ่งแก้ข้างหลังนะคะ CEO เพิ่งแก้ข้างหลังเอ่อ term and condition เงื่อนไขคือว่า เออเมื่อก่อนใช้ทดลองใช้ สี่สิบแปด ชั่วโมงตอนนี้ฟรีตลอดชีวิตนะคะ คือไม่ไม่พอใจก็ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องชำระเงินคือคือแฟร์ที่สุดแล้วทำสบายๆนะคะไม่ไม่มีจำกัดว่าเออคุณสิบปีจะขึ้นเป็น center ก็ได้ ใช่ไหมคะ สิบสิบปีจะขึ้นเป็น center ก็ได้ไม่ได้เป็นไม่เครียดนะคะถ้าทำ pageqq แล้วรู้สึกเครียดไม่มีความสุขแสดงว่ามาผิดทางแล้วนะคะเรา
แสดงว่าคุณเข้าใจมันผิดไม่ใช่ผิดทางถ้าคุณทำ pageqq แล้วคุณเครียดแสดงว่าคุณเข้าใจมันผิดผิดพอยผิดจุดประสงค์ของมันนะพอนึกภาพออกนะฮะ
เข้าใจ ค่ะ พูดต่อก็ คือคืออยากอยากให้รู้ว่าคือตอนนี้นะคะเราก็จะมีสถิติของ โลกนะคะถ้าใครใครรู้จัก Alexa เนี่ย Alexa จะเป็นเว็บไซต์ระดับโลกที่จะประเมิน ประเมินว่า เออสร้างแล้วในเว็บไซต์บนโลกใบนี้ มีกี่เว็บไซต์
อ่ะบนโลกใบนี้
เดาได้ไหนเดาเดา
มีกี่เว็บไซต์ครับบนโลกใบนี้
เดาสิคะเท่าเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่นะ เป็นล้าน น้อยไปนะมันไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเว็บที่ว่าเว็บไซต์บนโลกใบนี้มีเยอะมากไหม เยอะมากเลยนะไม่รู้มีสารพัดเว็บอะไรบ้างบนโลกใบนี้
ใช่ค่ะคิดคิด
มีเท่าไหร่ครับคุณมาริสา
คิดว่า Facebook อยู่อันดับไหนของโลกค่ะ อันดับที่เท่าไหร่ของโลกใครทราบไหมคะ อันดับที่เท่าไหร่
หนึ่งในสิบ
หนึ่งในสิบถูก หนึ่งในสิบถูก อันดับที่สาม
อ่ะตบมือให้คุณพี่หน่อยครับ
แล้วเว็บไซต์ทั้งโลกเนี่ยมีกี่เว็บไซต์บนโลกใบนี้ล้าน มากกว่าหนึ่งล้านค่ะมากกว่าหนึ่งล้าน
มากกว่าหนึ่งล้านมาก
มากกว่าหนึ่งล้านไหนใครอยากจะลองทายเล่นๆไม่ผิดค่ะไม่เป็นไรเป็นไอเดีย
คิดว่ามากกว่าร้อยล้านไหม มากกว่าร้อยล้านเว็บไซต์บน
แล้วแล้วเท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่
จริงๆลองทายอีกทีนะให้ทายอีกทีเดี๋ยวเฉลย
ขึ้นถึงพันไหมครับคุณมาริสาถึงพันล้านเกินพันล้านเว็บไซต์
เกิน เอางี้ก่อนว่าประชากรบนโลกใบนี้มีกี่พันล้านคนคะ อ่าเจ็ดพันล้านเราคิดว่าเว็บไซต์น่าจะมีเท่าไหร่
เจ็ดพันล้าน ประมาณกี่เว็บ
โน่นพันสามร้อยกว่าล้าน พันสามร้อยกว่าล้านเว็บไซต์
เยอะ
เออเยอะเนาะเราคิดว่าของของ
เยอะ
pageqq อันดับที่เท่าไหร่
เทียบได้แบบหนึ่งส่วนสี่ของของประชากรทั้งโลกเลย
ใช่ใช่ใช่
เว็บไซต์ใช่เยอะมากแล้วคิดว่าอันดับ traffic นะฮะจากเว็บพันล้านเนี่ยคิดว่า pageqq เนี่ยอยู่อันดับที่เท่าไหร่เฟซบุ๊กอยู่อันดับสาม pageqq
pageqq อันดับที่เท่าไหร่
อันดับที่เท่าไหร่ฮะ traffic ที่เท่าไหร่ อัปเดตที่เท่าไหร่
อุ้ยต่ำกว่านั้นต่ำกว่านั้นบอกหมื่นเก้า
หมื่นแปดพันมีใครให้มีใครให้เยอะกว่านี้ไหมฮะหมื่นแปดพัน
เมื่อวานเราเพิ่งเช็คเท่าไหร่คะหมื่นเท่าไหร่คะ
หมื่นสองพัน
หมื่นสองพันไม่ใช่ หมื่นหมื่นหมื่นหกพันกว่า
หมื่นหกพันตบมือให้ pageqq หน่อยฮะ
คือแต่วันซืนนั้นหมื่นหมื่นเจ็ดพันกว่า
สถิติเราลำดับลดลงต่อวันวันต่อวันเลยวันเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่คุณมาริสา
ขึ้นแค่วันวันเดียว วัน หกร้อยกว่าเมื่อวานนี้ขึ้นมาหกร้อยกว่าแบบวันเดียวหกร้อยกว่าหมื่นเจ็ดแล้วก็มาหมื่นหกคืออย่างนี้แล้วก็มูลค่าก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะคะโดยอันนี้เราไม่ได้เป็นคนวัดนะคะ
ประมาณหกร้อยอันดับ ครับ ไม่ได้วัดเองเป็นสากลครับ
เออเล็กซ่านี่ เป็นสากลระดับโลกค่ะ
ระดับโลกเลยครับ
ระดับโลกเพราะฉะนั้นเนี่ย เออเราวิเคราะห์หรืออะไรเนี่ยอยากให้ฟังจากข้อเท็จจริงคนส่วนใหญ่ก็ชอบฟังความคิดเห็นแล้วก็พูดกันไปเองเหมากันไปเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาอะไรเนี่ยดูจากข้อเท็จจริงดูจากต้นตออย่าอย่าไปฟังคำเขาพูดว่าหรือหรืออะไรนะคะดูทุกคนสามารถที่จะเข้าไป search ได้นะคะ ที่เว็บไซต์ Alexa นะคะแล้วก็ search search ดูได้ว่า ว่าเราเรามีความเคลื่อนไหวทุกวันทุกวันทุกวันที่ที่ดีขึ้นเป็นแนวโน้มที่ดีขึ้นแล้วก็ถามว่า อีกหน่อยเราก็จะมี เหมือนไลน์นะก็คือมี chat box มีเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีเล่นเกม มีเกมเล่นเกมได้ตังค์ด้วย นอกจากโพสต์แล้วได้ตังค์เล่นเกมก็ได้ตังค์ดีไหมคะ
มีใครชอบเล่นเกมไหมฮะ
มีใครชอบเล่นเกมบ้างเอ่ย นะคะ
คุณคุณคุณน้าชอบเล่นเกมเหรอ
ดิฉันเมื่อก่อนนี้เล่นเกม
ฮะเล่นแล้วเดี๋ยวจะติดใจนะฮะ เล่นแล้วที่จะวางมือถือไม่ลง
ใช่คือตอนนี้คนก็ติด pageqq แล้วค่ะต้องโพสต์แล้วก็อีกหน่อยก็ก็จะเล่นเกมได้เล่นเกมแล้วต่อไปเราก็จะมี มี chat box แชทคุยกันได้ด้วย chat box ได้ตังค์อีกทุกคนนี้แชทไลน์ได้ตังค์ไหมคะ
ทุกวันนี้ใครเล่นไลน์แล้วได้เงินไหมฮะ เฮ้ยแต่เล่น pageqq ถ้าแชทกันแล้วได้เงินอ่ะ
อ่าตอนนี้นะคะโพสต์มีได้ตังค์แล้วโพสต์ได้ตังค์มีคนมาวิวเล่นเกมก็ได้ตังค์ เอ่อแชทคุยกันอย่างเงี้ยก็ได้ตังค์อีกดีป่ะคะ
แต่แต่เขามองไม่เห็นภาพมีใครเล่นไลน์อยู่แล้วตอนที่กำลังพิมพ์ไลน์เห็น ad เห็นโฆษณาแวบๆไหม เห็นไหม
ข้างล่างเหรอคะ
นั่นนะเขาแบ่งเงินให้เราไหม pageqq แบ่งนะตบมือ pageqq หน่อยนะ ที่อื่นไม่แบ่งที่นี่ใจดีใจดีแต่ที่นี่แบ่ง
ใช่เราเราแบ่งเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่แบ่งกี่เปอร์เซ็นต์นะ อ่าเดี๋ยวรายละเอียดเราฟังกับโค้ชอะตอมครับ
เดี๋ยวจะฟังโค้ชตองเราพูดคร่าวๆนะคะว่าว่าอนาคตเนี่ยเรา
ใช่แล้วก็ฟัง
plan คือคือหน้าที่ของโค้ชก็แต่ละคนก็จะลุยเรื่องในเรื่องของการตลาด
ที่แตกต่างกันด้วย
เรามีหน้าที่คือ
ควบคุมระบบ
คุณโอมก็ควบคุมระบบให้มันยังอยู่ให้มันดำเนินไปแล้วก็พัฒนาคือพัฒนาทุกวันเลยค่ะคือนอกจากเอ่อจะ
ให้มัน
chat box แล้ว เรายังมีอีกอนาคตโทรศัพท์ได้ด้วย โทรศัพท์เหมือนไลน์ดีไหมคะ
อ่ะมีใครใช้ call ไลน์บ้างครับ
call ไลน์
call ไลน์เหมือนกันใช้แทนโทรศัพท์เลยนะ อ่าฮะ
call ไลน์แล้วเวลาคุยโทรศัพท์เอ่อ call ไลน์มีโทรศัพท์มาแล้วโดนตัดหงุดหงิดไหมคะ หงุดหงิดค่ะ pageqq ไม่ตัด
เอางี้ดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า คือถ้าเกิดเรา call ไลน์หาคุณแม่เนี่ยคุณแม่เรานะแต่คุณแม่เราเนี่ย ไม่ ไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตเรา call หาได้ไหมครับ ใช่ไหมฮะ อ่ะ pageqq ก็ call ไปถ้าฝั่งนู้นไม่มีอินเทอร์เน็ตเรา call ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ แต่ว่าทีนี้สิ่งหนึ่งที่ผมทำเนี่ยผมใบ้นะผมใบ้ให้ pageqq อ่ะ call เข้าโทรศัพท์มือถือได้
อย่าไปบอกใครนะคะ
จะไปบอกใครนะโฆษณาเลยเฮ้ยลืมิไปไม่ใส่ไมค์ดีกว่า
ป ดปิดให้แซ่บ ปิดให้แซ่บเลย
ปิดให้แซ่บเลย
ปิดให้แซ่บเลยนะคะอย่าบอกใคร
นิ่งๆเดี๋ยวบอกใครของเราบอก call โทรมือถือได้ ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ไปแล้วนะอ่ะโอเคมีอะไรมีอะไรทิ้งท้ายไหมเพราะเดี๋ยว
บอกว่าจะบอกว่าจะยิ่งบอก คือคือเข้าใจเดี๋ยวกินเวลาเอาเอาแค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มเนาะเนี่ย
เนาะ เดี๋ยวทิ้งเวลา อืมอ่ะมีใครอยากรู้รายละเอียดของ
น้ำจิ้มตอนนี้
pageqq บ้างแล้วครับยกมือขึ้น อ่ะ pageqq อยู่อันดับที่เท่าไหร่ครับเมื่อกี้ผมบอกไปหมื่นหมื่นหกจากเว็บไซต์ทั้งหมดมีกี่เว็บครับ พันพัน
พันสามร้อยกว่าล้านเว็บ
อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นคือ pageqq ธรรมดาไม่เอ่ย เติบโตขึ้นทุกวันนะครับผมและในอนาคตนะฮะเมื่อมันเติบโตถึงจุดหนึ่งเนี่ยผมก็ทำการเอ่อ ไอ พี โอ นะฮะแล้วก็ให้ทุกคนร่วมมาเป็นเจ้าของมันดีนะฮะ มีธุรกิจไหนที่คุณทำแล้วคุณเป็นเจ้าของมันจริงๆไหม อ่าถ้าในอนาคตทุกคนจะได้ถือหุ้นมาจริงๆมีไหมครับ PageQQ เกิดขึ้นที่ไหนครับ
ประเทศไทย
มีคนมีคนบอกฟิลิปปินส์ เมื่อกี้ได้ยินแล้ว
มีคนฟิลิปปินส์
อ๋อมีคนฟิลิปปินส์ด้วยเนาะ PageQQ เกิดขึ้นที่ไหนครับ
ประเทศไทย
ประเทศไทยนะเพราะฉะนั้นเราก็รักษาแบรนด์มันไว้ขอให้รักมันขอให้รักแบรนด์นี้มัน
ไม่ ก็ อยากอยากจะฝากอีกนิดนึงก็คือว่าเป็นข่าวดีนะคะเพราะว่าตอนนี้เราเปิดไปต่างประเทศแล้วคือคนไทยเนี่ยจะเสียภาษี
อ่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ นะที่จ่ายรายได้แต่ว่าคนต่างประเทศเสีย
ห้าเปอร์เซ็นต์
สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือทุกทุกครั้งที่เขาเบิกเนี่ยคือทุกวันนี้เนี่ยทุกครั้งที่เขาสมัครเนี่ยเขาเสียแล้ว
จริง
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนำส่งกรมสรรพากรไทยใช่ไหมที่บางละมุง ทุกครั้งที่เขาเบิก
เอา เอาตรงๆนะ
เสียอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ไม่เอาตรงๆนะคือผมอยากให้เท่าเทียมกันแต่ว่าที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่ากฎหมายไทยกำหนดให้เป็นอย่างนั้น เก็ตไหม
ใช่แล้วคุณคิดดูว่าทั่วโลกมีมีประชากรเจ็ดเจ็ดพันล้านใช่ไหมคะ
มีกี่คนประชากรเท่าไหร่ เจ็ดพันล้านคน
สมมติเราเอาแค่ร้อยล้านหรือพันล้านคนอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเอาล้านคนเอาแค่สิบสิบล้านคน
เอาเอาแค่ สิบล้านคน
เราจะนำภาษีเข้าประเทศไทยเท่าไหร่ครับ
สิบ ไปคิดเอง
ไปคิดเองเนาะ
คิดไม่ออกคือทุกวันนี้คือเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรเนี่ย happy มากแล้วก็ทุกคนก็มาทำ PageQQ ไม่พอเอาลูกเอาหลานมาสมัคร คิดดูเลยเขาตื่นเต้นมากเพราะภูมิมีแต่บริษัทที่ส่วนใหญ่นะคะจะมีหลายๆบัญชีใช่ไหมคะของเรามีบัญชีเดียวบัญชีที่สะอาดมากเพราะเราเตรียมที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ต้องเป็นบัญชีที่ที่สะอาดที่คลีน
บริษัทเซิร์ฟโฟวิดมีกี่บัญชีครับ
หนึ่ง
ธนาคารอะไรครับ
กสิกรไทย
อ่า มันตรวจสอบง่ายเพราะมันมีบัญชีเดียวแต่มันไม่มีอย่างอื่น
กสิกรไทย happy เลย
กสิกรไทย happy เลย
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเสร็จไม่ว่าถ้าเกิดว่ามีเงินจากนอกเข้ามาไม่ใช่เงินจากไทยออกไปนะปกติมันจะมีบริษัทต่างชาติเข้ามาเงินออกนอกประเทศนี่เงินเข้าประเทศนี่เงินเข้าประเทศเยอะเงินก็จะมาพัฒนาได้เยอะเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจไทยก็
นะครับ
เป็นไงดีขึ้น
ก็ดีขึ้นครับ
ทุกคนก็จะมีความเป็นอยู่ดีขึ้นพอมีความเป็นอยู่ดีขึ้นเอ่อพวกก่อการร้ายหรือขโมยหรืออะไรเงี้ยคนก็จะไม่ไปทำยาเสพติด
ครับ
คือบางทีเขาไม่มีตังค์อ่ะเนาะอันนี้เราพูดฝากไว้แค่นี้เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเจอโค้ชตอมแล้วกันนะคะจะจะจะให้
คุณตอบพร้อมไหมครับ
ฝาก พร้อมแล้วเนาะ
พร้อมแล้วเขาไม่จะหลับหลับอยู่แล้วเนี่ยเราพูดกันอยู่สองคน
ก็ ก็ก็คืออีกอย่างหนึ่งคือบางคนเราเราจะไม่ค่อยออกที่ไหนแล้วนะคะจะมาที่นี่แล้วก็แล้วก็จะไม่ออกที่ไหนแล้ว
ไม่ใช่ที่สุดท้ายนะ
ไม่ใช่ที่สุดท้ายแต่ว่ามีมีที่สุราษฎร์เขาขอมาเดือนหน้าก็ก็คืออยากจะแบบถ้าเกิดมีคนอาจจะอยากคำถามให้เขาถามสักคำถามหนึ่งไหม
อ่าได้ครับให้ถามคุณมาริสาได้หนึ่งคำถามครับ
อ่ะแล้วก็ถามคุณโอมได้หนึ่งคำถาม
อ่าโอเคแล้วเดี๋ยวขอสลับเวลานิดนึงเราตอบแป๊บนึงอ่ะมีใครอยากจะถามอะไรไหมครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะมีใครจะถามอะไรไหมคะ ถามเลยค่ะ
ถามใครครับ โอ้ต้องต้องต้องคืออย่างเงี้ยคือผมดูความเหมาะสมนะคือช่วงจังหวะนึงคือเงินหมุนเวียนมากพอผมถึงจะส สละเรือน่าออกไหมฮะเพราะฉะนั้นคือมันต้องอยู่ช่วงที่แบบความเหมาะสม เวลาเหมาะสม สถานที่เหมาะสมทุกอย่างเหมาะสมกลุ่มบุคคลคณะบริหารเหมาะสมทุกอย่างเหมาะสมนะ พอพอนึกภาพออกไหมฮะแต่เร็วๆนี้แน่นอนผมว่าตัว pageqq ผมว่าไม่เกินสองปี จากการคาดการณ์นะช้าสุดก็น่าสามปีครับผม ครับ
คำถามสุดท้าย
คำถามเอ่อจะถามว่าคิดว่าจะโตขนาดไหนฮะเขตไอ pageqq เราเนี่ย หมายถึงว่ามูลค่าตลาดหรือความโตของธุรกิจ
อ่ะ
ประเมินมูลค่าไม่ได้พูดตรงๆแม้กระทั่ง บิลเกตก็ซื้อไม่ได้
เดี๋ยวผมจะให้พี่คนนั้นถาม
เพราะอะไร
นะครับผมขอโทษที่ถามได้เลยครับพี่เพราะเห็นเขายกมือก่อน โอ้โหพี่เอางี้นะคืออย่างเงี้ยระบบถ้าที่รู้นะคือตอนนี้เราใช้ โฆษณาผ่านเอเจนซี่ AdWords ทุกคนรู้ใช่ไหมครับทีนี้ผู้สปอนเซอร์หลักนะครับคือตอนนี้ต่อคิวเต็มเลย ติดต่อไลน์มาบานเลยครับแต่ทีนี้คือว่าระบบเรายังไม่พร้อมที่จะให้เขาลงเพราะว่าทำไมเพราะว่าคือทุกครั้งเขาลงเราต้องมีสถิติข้อมูลให้เขา ว่ามีคนเห็นโฆษณาเขาเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ฮะระบบพร้อมลงทันทีนะครับ โอเคไหมฮะ
ใช่ค่ะก็ก็ คือไม่ต้องห่วงเรื่องสปอนเซอร์เลยสปอนเซอร์
ไม่ต้องห่วงสปอนเซอร์เลยครับตอนนี้ไม่ต้องห่วงผมบอกตรงๆเลยเข้าคิวยาวเหยียดเท่าไหร่เขาก็จ่ายหรือเปล่านะฮะ
เข้าคิวยาวเหยียด
คือแต่ว่าผมไม่อยากไม่อยากเปิดเปิดเผยชื่อเนี่ยเพราะว่าบางทีมันแบบมันเข้าใจว่ามันเป็นมันเป็นแบรนด์ที่เอามาพูดไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมันเข้าใจว่าถ้าเขาไม่ได้รับอนุญาตต้องขออนุญาตก่อนจะเอาแบรนด์เขามาพูดหรือเปล่านะฮะ
เพราะฉะนั้น ตอนนี้จะเป็นรายได้ทางที่
เจ็ด
โฆษณา
อ๋อหกโทษทีนะเบอร์โทษทีครับหกถูกต้องแล้ว
หกแล้วก็เราเราทางที่เจ็ดก็จะเป็นเรื่อง
ทางที่เจ็ด เป็นการเข้าร่วม
เข้าร่วมนะคะก็คือจะมีคิวไปทานอาหารอย่างเงี้ยก็จะส่วนลดก็รับเป็นคิวนะคะหรือว่าจะไปสปาหรือจะไปดูหนังหรือจะไป
ครับ ครับ
ซื้อรถยนต์หรืออะไรก็แล้วแต่หรือจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ไปเติมน้ำมันรถ
ครับคือ มีใครมีใครชอบทาน เอ็ม เค บ้างไหมฮะ นะมีใครชอบทานเซเว่นเส้นบ้างใช่ไหมครับ
เปิดได้ส่วนลดเป็นคิว
และในอนาคตถ้าเกิดเราไปซื้อหุ้นแล้วเราได้คิวกลับมา happy ไหม happy เนาะ
ใช่เวลาเราเอามือถือใช่ไหมคะมี
มีความสุข
คิว อาร์ code ก็ปิ๊บอ่ะคิวเข้าแล้ว
ครับ ฟิวเจอร์เป็นเป็นรายได้ทางที่เจ็ด
พอคิวเข้าปุ๊บนู่นยี่สิบชั้นขึ้นเลย
ครับ รายได้โฆษณาทางที่หกโทษทีผมสับสนระหว่างหก
คือคือทั้งหมดจะมีรายได้ทั้งหมดที่เราเตรียมไว้สร้างห้า
สิบห้าช่องทางสิบห้าช่องทาง
สิบห้าช่องทางอันนี้เรายังมาไม่ถึงครึ่งทางเลยก็รวยตาย
ปัจจุบันนี้เรามีกี่ช่องทางครับ ไม่ค่อยใบ้เลยนะมือ
จริงๆจริงๆห้าจริงๆมากกว่าห้าเพราะมันยังมันยังมีอะไรนะสี่จุดหนึ่ง
จริงจริงๆมากกว่าห้า
สี่จุดสองอยู่เลย
ใช่ใช่ใช่มันมีมากกว่าห้า
คือคือเดี๋ยวพูดเยอะเดี๋ยวจะกลับไปบ้านนอนไม่หลับ
อ่าฮะ
เดี๋ยวจะบอกว่าคนที่มาวันนี้เนี่ยคุณต้องขอบคุณ ตัวคุณเองเลยนะคะเพราะว่า เพราะว่ามันเป็นธุรกิจของอนาคตจริงๆคือเราไม่ได้ลงไปช็อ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 ปหลายหลายช็อปแล้วอะเพราะฉะนั้นถือว่าคนมีบุญมากแล้วต้องขอบคุณตัวเองเลยนะคะที่มาวันนี้อะค่ะนะคะแล้วก็คงฝากไว้เท่านี้เพราะไม่อยากกินเวลา
โอเคครับเราสองคนขอขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอขอบคุณครับที่สนใจโปรเจกต์เล็กๆนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือเสียงปรบมือ